ถอดไดสตาร์ท สตาร์ทแล้วเงียบ ออกแล้วนะครับ ก่อนที่จะถอดก็ได้พิจารณาหมดแล้วนะครับว่าสายพานไม่ขาด เครื่องหมุนได้ ใช้บล็อกขันหน้ามูเล่ดูนะครับ อันนี้อาการที่ลูกค้าแจ้งว่าจอด ดับเครื่องแล้วสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เงียบนะครับ ก็สตาร์ทหรือพ่วงจนควันขึ้น นะครับ พ่วงจนควันขึ้น ไม่มีแตะไม่มีอะไรเลยนะครับ ตูด ไดสตาร์ทเนี่ยไหม้เลยนะ วันนั้นผมก็ไปดูก็ไปพยายามเคาะก็ไม่ฟื้น ก็สไลด์มาอย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่มีไฟ อันนี้ก็ถอดซ่อมดูนะครับว่าแปรงถ่านหมด นะครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องเข้า ด้วยก็เหนียวติด ก็เปลี่ยนแปรงถ่านก็จบ ลอง test เอาเนี่ยกำลังลุ้นอยู่ <laughs> แล้ว เอามันฟิวๆเลยโอ้โอเคโหแรงด้วยนะพี่
แรงสิ เหยียบไว้อะ
โอ้ใช้ได้เลยเนี่ย เออ สะบัดแรงมากเลยเนาะ โอเคใช้ได้